หมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามแล้วแบบนี้นะครับก็คือวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สาม ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับวิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามาลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สาม กับแอปเป๋าตังนะครับสำหรับท่านที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับผมก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยครับ โอเคแล้วก็ รอสักครู่นะครับ โอเคแล้วก็ใส่รหัสพินหกหลักเข้าไปนะครับในการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะครับผมพอดีว่าคนใช้งานเยอะเนาะเราเลยต้องมีการเปลี่ยนเครื่องนะครับแอปเป๋าตังไม่เป็นไรเนาะก็คือเข้าแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับ หลังจากเข้าแอปเป๋าตังได้แล้วนะครับเราก็ไปที่เมนู G Wallet นะครับผม อ่าสักครู่นะครับไปที่ G Wallet นะครับ โอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็เราจะไปหาเมนูคนละครึ่งนะครับที่ G Wallet นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับท่านผู้ชมโอเครอสักครู่นะครับ บางทีคนที่เข้าเครื่องใหม่นะครับก็จะมีให้เรากดยอมรับข้อตกลงในการเข้าใช้งานเมนูแอปเป๋าตังก่อนนะครับผมก็ กด ยินยอมก่อนนะครับ ในการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะครับผม นี่ก็รอสักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับก็คือเมนูสิทธิ์คนละครึ่งนะครับที่ G Wallet นะครับเข้าไปเลยนะครับผมกดใช้สิทธิ์นะครับ เลื่อนลงมานะครับผมอ่า โอเคเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเลย กดที่ข้าพเจ้าได้อ่านตรงนี้นะครับ กดยืนยันนะครับผม ข้อมูลของท่านนะครับก็จะปรากฏโดยการกรอกอัตโนมัติของระบบนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะก็คือจะมีทั้งชื่อนามสกุลรายละเอียดนะครับต่างๆของเราเนาะ วันเดือนปีเกิดนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับก็ตรวจสอบให้ดีหากถูกต้องแล้วก็โอเคนะครับผมส่วนที่ต้องต้องกรอกเพิ่มเติมนะครับก็คือ ส่วนของข้อมูลอาชีพนะครับอาชีพหลักนะครับโอเคส่วนนี้นะครับกดกรอกเข้าไปเลยครับผม เนี่ยผม ก็ใส่ไปเลยแล้วแต่เราอาชีพของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เราเป็นข้าราชการเนาะ นี่คือกรอกอาชีพเข้าไปนะครับแล้วก็ ลักษณะงานนายจ้างหรือไม่นะครับมีนายจ้างหรือไม่ตอบไม่มีนะครับผมแล้วก็ประเภทค่าตอบแทนนะครับรายได้หลักนะครับอันนี้ก็คือเราเลือกนะครับผมกดเลือกปุ๊บก็จะมีเงินเดือนค่าจ้างนะครับเงินได้เงินได้อาชีพอิสระเงินได้จากธุรกิจแล้วก็อื่นๆเนาะเราใส่เป็นเงินเดือนแล้วแต่ท่านนะครับก็คือตามข้อมูลจริงของท่านเนาะ รูปแบบค่าตอบแทนนะครับเป็นรายเดือนรายชั่วโมงรายครั้งหรือว่าอื่นๆนะครับผมอันนี้เป็นเราเป็นรายเดือนก็ใส่รายเดือนนะครับ รายได้จาก รายได้หลักต่อเดือนนะครับก็เลือกมีตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สองหมื่น สองหมื่นถึง สามหมื่น สามหมื่นถึง สี่หมื่น แล้วก็ สี่หมื่นถึง ห้าหมื่นนะครับผมหรือว่า ห้าหมื่น ขึ้นไปเนาะ เราก็เลือกที่กลางๆนะครับแล้วว่าเอาตามความเป็นจริงนะครับผม มีอาชีพเสริมหรือไม่นะครับถ้าใครมีก็ตอบว่ามีถ้าใครไม่มีก็ตอบว่าไม่มีนะครับผมโอเค แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยครับสำหรับข้อมูลเนาะ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับคือแอปเป๋าตังจะกรอกข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะครับผมเราไม่ต้องกรอกเนาะ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ ก็จะมีให้เรากรอก โอ ที พี นะครับผมโอเค โอ ที พี มาแล้วนะครับ ห้าศูนย์หกเจ็ดห้าสาม ของท่านผู้ชมก็จะอีกเลขนะครับผมไม่ใช่เลขนี้นะก็คือตามที่ เอส เอ็ม เอส ได้ส่งไปที่มือถือนะครับกดยืนยัน โอ ที พี ครับผม โอเคระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับก็โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขต่อไป เอส เอ็ม เอส ภายในสามวันทำการนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับท่านที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับก็ระบบก็จะดึงข้อมูลของท่านให้มาอัตโนมัตินะครับผมท่านไม่ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเนาะก็คือจะชัวร์กว่าถูกต้องกว่าเพราะท่านมีแอปเป๋าตังแล้วนะครับผมโอเคท่านผู้ชม อันนี้ผมรอสักครู่นะครับก็ปรากฏว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามแล้วแบบนี้นะครับก็คือยืนยันได้ว่าท่านได้เข้าร่วมโครงการแล้วนะครับผมอันนี้ก็คืออุ่นใจได้แล้วว่าท่านได้ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามแล้วนะครับผมโอเคครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามผ่านแอปเป๋าตังนะครับผมง่ายๆครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ